ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาประจำโต๊ะเฉพาะกิจของเราครับ พาไปดูเหตุการณ์นี้ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ คือตำรวจท่องเที่ยว สถานีตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งแล้วก็ตำรวจสภ.เมืองชุมพร เขาไปร่วมกันระงับเหตุชายชาวต่างชาติคนนี้ครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าชาติไหนเอาเป็นว่าชาตินี้ก็แล้วกันครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเมาเห็ดขี้ควายหรือว่าฝันร้าย หรือว่าเบื่อตัวเองที่มารู้ความจริงว่าหล่อสู้ตัวพ่อไม่ได้ รับความจริงไม่ได้ ก็เลยอาละวาดทำลายข้าวของเห็นอะไรขวางหูขวางหน้าขวางตา เห็นเป็นหน้าหล่อๆตัวพ่อหมดเลยครับ จับโยนทิ้งแตกพ่านหมด เหตุเกิดแถวๆหน้าร้านแฟลตโฮมที่ตำบลนาทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ พอตำรวจท่องเที่ยวและก็ตำรวจโรงพักเมืองชุมพรไปถึงยิ่งตะโกนลั่นเลยครับ ว่า I don't like my father face ไม่ ฉันไม่ชอบขี้หน้าตัวพ่อมันหล่อเกินไป ฉันรับไม่ได้ อย่าเข้ามา go go ไปไปไหน ไหนตัวพ่อตัวไหน ตำรวจท่องเที่ยวก็ชักมือถือออกมา search หาหน้าตัวพ่อใน Google เลยครับ ก็ขึ้นมาหลายรูปนะครับ ถูถูไถไถไปเรื่อยๆ แต่ฝรั่งคนนี้สั่นหัวครับ no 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 ไม่ใช่สักคน แต่พอมาเห็นรูปมาริโอโผล่ขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ บอกโอเค yes sir yes sir เจอแล้วคนนี้แหละ คนนี้แหละ โอเค มันแล้ว ไม่รู้ฝรั่งคนนี้รู้ได้ไงนะครับว่าตัวจริงตัวพ่อหล่อเหมือนมาริโอเลย เหตุการณ์มันก็ทำท่าจะจบลงด้วยดีนะครับ เพราะว่าตำรวจเขาก็พาตัวไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลซะหน่อยครับ แต่ว่ายังครับยังไม่จบยังจบไม่ลง เพราะว่าหลังจากนั้นนะครับ ก็ได้รับการประสานจากตำรวจสภ.ไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ว่ามันมีเหตุชาวต่างชาติลักรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดงทะเบียนหนึ่งกไก่ผพึ่ง สองแปดสาม สุราษฎร์ธานีครับ แล้วก็ขับมุ่งหน้ามาชุมพร พอส่งรูปส่งไรมาให้ดูมันเลยครับ คนนี้เลยรถคันนี้เลย ทีนี้ก็อายัดตัวทันทีครับ ส่งกลับไปยังสภ.ไชยาสุราษฎร์ธานีดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์นะครับ ส่วนไอ้เรื่องที่รับไม่ได้ที่อาละวาดเพราะว่าความหล่อสู้ตัวพ่อไม่ได้นี่ อันนี้ทีมงานตัวพ่อไม่ขอเอาเรื่องนะครับ เพราะว่ายังไงความจริงก็คือความจริงวันยังค่ำมันโกหกกันไม่ได้หรอกครับ เรื่องแบบนี้
ดีนะเมื่อเช้าที่เขาหา